สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ 3 จากทั้งหมด 3 คลิปของหนังสือ เพราะคิดมากจึงสุขน้อย คู่มือควบคุมความคิดผลิตความสุขให้ชีวิตนะครับ โดยในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาในบทที่ 7 ถึงบทที่ 9 ของหนังสือ ถ้าใครฟังแล้วอยากสนับสนุนหนังสือที่เป็นฉบับ PDF นะครับ ผมจะใส่รายละเอียดเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่าง บทที่ 7 วิธีใช้สมาธิเจริญสติเพื่อหยุดการคิดมาก การทำสมาธิเจริญสติเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการคลายความเครียดและลดความวิตกกังวล ปรับปรุงความชัดเจนของจิตใจและคืนความสมดุลภายในผ่านการเจริญสติ คุณสามารถเรียนรู้เทคนิคการสังเกตความคิดของคุณได้โดยไม่รีบด่วนตัดสิน สิ่งนี้จะช่วยให้คุณถอยห่างจากความสับสนวุ่นวายในใจ และรับสิ่งที่ดีกว่าเพื่อความเข้าใจในตัวเองรวมถึงโลกรอบตัวคุณ การเจริญสติภาวนาสามารถช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ ทำใจให้ผ่องใส ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันด้วยความสงบและเยือกเย็นยิ่งขึ้น การทำสมาธิเจริญสติเป็นการทำสมาธิรูปแบบหนึ่งที่มุ่งเน้นให้เกิดความตระหนักรู้ช่วงเวลาปัจจุบัน เป็นการฝึกฝนที่กระตุ้นให้คุณสังเกตความคิดและความรู้สึกของคุณโดยไม่ตัดสิน มุ่งมั่นที่จะอยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน และใช้ชีวิตอยู่ด้วยความตระหนักรู้ในตัวคุณมากขึ้นในชีวิตประจำวัน การทำสมาธิแบบเจริญสติอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในบางรายละเอียดกับการฝึกการตระหนักรู้ในตนเองแบบอื่นๆ อย่างเช่น โยคะ ไทเก๊ก และการเดินจงกรม ใช้เป็นแนวปฏิบัติแบบที่ทำวิธีเดียวไปเลยก็ได้ หรือใช้ร่วมกับแนวปฏิบัติอื่นๆ เพื่อเสริมสร้างความตระหนักในตนเองโดยรวมของคุณก็ได้เช่นกัน เป้าหมายของการฝึกเจริญสติก็คือการให้ความสนใจกับความคิด ความรู้สึกโดยไม่รีบด่วนตัดสิน ซึ่งหมายความว่าแทนที่จะจมอยู่กับความคิดกังวลและอารมณ์ด้านลบของคุณ คุณจะอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ โดยสังเกตความคิดของคุณและความรู้สึกที่เกิดขึ้นและจางหายไป เป้าหมายของการฝึกเจริญสติก็คือการให้ความสนใจกับความคิด ความรู้สึก โดยไม่รีบด่วนตัดสิน ซึ่งหมายความว่าแทนที่จะจมอยู่กับความคิดกังวลและอารมณ์ด้านลบของคุณ คุณจะอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ โดยสังเกตความคิดของคุณและความรู้สึกที่เกิดขึ้นและหายไป เข้าใจประโยชน์ของการทำสมาธิเจริญสติ การฝึกเจริญสติมีประโยชน์และข้อดีมากมายหลายอย่างดังนี้ ความเครียดและความวิตกกังวลลดลง การฝึกสติช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล โดยช่วยให้ผู้คนรู้และตามทันความคิด ความรู้สึก และการเคลื่อนไหวทางร่างกายของพวกเขาเองมากขึ้น โฟกัสที่ดีขึ้น ด้วยการเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับความคิดของคุณมากขึ้น คุณสามารถจัดการสิ่งรบกวนและสิ่งที่มาขัดจังหวะได้ดีขึ้น สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีประสิทธิผลมากขึ้นในงานที่ท้าทาย อย่างเช่น การทำงานในโครงการยากๆ หรือการแต่งนิยายสักเรื่อง การนอนหลับที่ดีขึ้น การนอนหลับเป็นส่วนสำคัญของสุขภาพ ความสุข และประสิทธิภาพในการทำงาน คุณสามารถลดความเครียดในชีวิตลงได้ด้วยการมีสติมากขึ้น ในทางกลับกัน พอคุณทำสิ่งเหล่านั้นได้ผลดีแล้ว ก็จะย้อนกลับมาทำให้การนอนหลับของคุณมีคุณภาพ เป็นวงจรส่งเสริมซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและดีต่อสุขภาพ เป็นพื้นฐานของการมีความสุขและเติมเต็มชีวิต การมีสติช่วยให้คุณพัฒนาความสัมพันธ์ของตัวคุณเองกับคนที่คุณรัก เพราะว่าทักษะการสื่อสารของคุณจะดีขึ้น ทำให้เข้าใจกันง่ายมากยิ่งขึ้น การดูแลตัวเองที่ดีขึ้น การตระหนักรู้ในตนเองที่เพิ่มขึ้น สามารถช่วยให้ปรับปรุงสุขภาพจิตและร่างกายของคุณได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งรวมถึงการรู้และเข้าใจนิสัยและปัญหาสุขภาพของคุณมากขึ้น อย่างเช่น การดื่มมากเกินไป หรือการนอนหลับไม่เพียงพอ เมื่อรู้แล้วจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปใช้เทคนิคการทำสมาธิเจริญสติที่มีประสิทธิภาพ ใช้เทคนิคการทำสมาธิเจริญสติที่ทรงพลังเพื่อช่วยให้คุณหยุดคิดมากอย่างเช่น การทำสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจ การทำสมาธิแบบกำหนดลมหายใจเป็นเทคนิคการทำสมาธิเจริญสติที่มีประสิทธิภาพ แนวคิดของการทำสมาธิประเภทนี้คือการมุ่งเน้นไปที่การหายใจช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ สิ่งนี้สามารถช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับเวลาปัจจุบัน ลดความรู้สึกเครียดและวิตกกังวล การทำสมาธิด้วยการเดินจงกรม เทคนิคการทำสมาธิที่ได้ผลอีกวิธีก็คือการเดินทำสมาธิ หรือจะเรียกว่าเดินจงกรมก็ได้ แม้ว่าคุณจะทำแบบไม่ถึงกับเดินจงกรมแบบเต็มรูปแบบ การเดินจงกรมก็เหมือนกับการนั่งสมาธิ เพียงแต่เปลี่ยนวิธีการไปเป็นการที่คุณใช้วิธีเดินช้าๆแทน นี่เป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นทำสมาธิ หากคุณเป็นมือใหม่สำหรับการฝึกสมาธิ เนื่องจากการเดินเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ทำได้ทันที มีความกดดันในการเริ่มฝึกต่ำ เพราะว่าสามารถทำได้โดยแทบไม่มีใครสังเกตเห็น การทำสมาธิแบบเพ่งเฉพาะจุดบนร่างกาย การทำสมาธิแบบนี้เป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของทักษะการเจริญสติของคุณ เริ่มต้นด้วยการเลือกจุดใดจุดหนึ่งของร่างกาย อย่างเช่นเท้าหรือมือ เพ่งความสนใจทั้งหมดของคุณไปที่จุดนั้น และกำหนดความรู้สึกไว้ตรงนั้น อย่างเช่น รู้สึกถึงความอบอุ่น หรือแรงกดณจุดนั้นเป็นต้น เมื่อคุณพบว่าตัวเองคิดมากเกินไป ลองให้ความสนใจกับลมหายใจของคุณ นี่เป็นขั้นตอนแรกในการปฏิบัติสมาธิแบบเจริญสติส่วนใหญ่ ช่วยให้คุณมีสมาธิอยู่กับช่วงเวลาปัจจุบัน เริ่มต้นด้วยการให้ความสนใจกับลมหายใจของคุณ จากนั้นก็ปล่อยให้ความคิดและความรู้สึกเข้ามาในการรับรู้ของคุณ คุณอาจจะพบว่าสิ่งที่เข้ามาเป็นความคิดเชิงลบ ซึ่งนำมาซึ่งความรู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือสับสนวุ่นวาย นี่เป็นเรื่องปกติ และเป็นสิ่งที่คุณสามารถปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ จงยอมรับความคิดของคุณและความรู้สึกของคุณ และถอยตัวเองออกมาจากความสับสนวุ่นวายในใจ ขณะที่คุณปล่อยให้ความคิดของคุณเข้ามาและออกไป คุณจะสังเกตเห็นว่าพวกมันมีอำนาจเหนือคุณน้อยลง นี่เป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ไปให้ความสำคัญกับความวุ่นวายในใจอีกต่อไป คุณไม่ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ความคิดของคุณกำลังบอกคุณ คุณกำลังถอยห่างออกมาจากความคิดและความรู้สึกของคุณ และมองย้อนกลับเข้าไปเหมือนคนนอกมองอารมณ์ความรู้สึกเหล่านั้นทำให้คุณควบคุมความคิดได้ และจิตใจก็กลับมาแจ่มใสอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปคือข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงในการทำสมาธิเจริญสติ ต้องแน่ใจว่าคุณหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดในการทำสมาธิดังต่อไปนี้ การพยายามบังคับตัวเองให้ทำมากเกินไป การทำสมาธิไม่ได้ผล หากคุณรู้สึกว่าต้องบังคับตัวเองให้ทำ จงอดทนและใช้เวลาเพื่อค่อยๆฝึกจากเบาๆไปก่อน และเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นตามลำดับ กังวลว่าจะทำผิดวิธี เป็นเรื่องปกติที่คุณจะกังวลว่าสิ่งที่คุณจะทำนั้นผิดวิธีเมื่อคุณกำลังลองทำอะไรใหม่ๆ การพยายามที่จะทำให้ถูกทุกขั้นตอนตามตำรา หรือทำให้ทุกสิ่งถูกต้อง อาจจะทำให้ยากต่อการเริ่มปฏิบัติสำหรับมือใหม่ คาดหวังความสมบูรณ์แบบ การเป็นพวกนิยมความสมบูรณ์แบบอาจเป็นสิ่งขีดขวางบนเส้นทางการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรือมีพร้อมทุกอย่าง ลองปล่อยวางความรู้สึกที่ว่าจะต้องสมบูรณ์แบบและสนุกสนานกับการเรียนรู้ในกระบวนการใหม่ ในบทต่อไปเราจะพูดถึงการปรับปรุงการตระหนักรู้ในตนเองเพื่อหยุดการคิดมาก บทที่ 8 หยุดคิดมากได้ถ้ารู้จักตัวเองดี การคิดมากสามารถเป็นสาเหตุหลักของความเครียด วิตกกังวลใจและความหดหู่ใจ ซึ่งนำไปสู่การเวียนวนของความคิดเชิงลบที่ยากจะหลุดพ้น โชคดีที่คุณสามารถเลิกคิดมากได้ไม่ยาก ปรับปรุงความตระหนักรู้ในตนเองของคุณ การตระหนักรู้ในตนเองนั้นเกี่ยวข้องกับการเข้าใจความคิด ความรู้สึกและพฤติกรรมของคุณ ตลอดจนตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร ด้วยการเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง คุณสามารถบอกรูปแบบของการคิดมากของคุณ ตลอดจนเรียนรู้วิธีการจัดการความคิดและความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้น ด้วยเครื่องมือที่เหมาะสมและกลยุทธ์ต่างๆ คุณจะสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณได้ดีขึ้น ทำให้คุณเลิกเป็นคนคิดมาก และมีชีวิตที่เติมเต็มมากขึ้น ต่อไปคือการรู้จักตัวเองและการตระหนักรู้ในตัวเองคืออะไร การตระหนักรู้ในตนเองก็คือความสามารถในการเข้าใจและรับรู้ถึงอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของตัวคุณเอง เป็นความสามารถในการก้าวออกจากตัวเอง และมองจากมุมภายนอกเข้าไป เข้าใจความคิด ความรู้สึกและรูปแบบของคุณ ในแบบที่เอื้ออำนวยให้คุณตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การจัดการอารมณ์และความคิดของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เช่นเดียวกับการเอาชนะความท้าทายและทำให้สุขภาพจิตของคุณดีขึ้น ด้วยความตระหนักรู้ในตนเองที่เพิ่มขึ้น คุณสามารถรู้สัญญาณเตือนและตัวกระตุ้นอารมณ์เชิงบวกของคุณ การตระหนักรู้ในตนเองช่วยให้คุณเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณ รวมถึงเข้าใจคุณค่าและเป้าหมายของตัวคุณเองด้วย การช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและมีความหมายกับตัวคุณได้มากขึ้น มันสามารถส่งผลดีอย่างมากในการหยุดการคิดมาก ต่อไปคือเข้าใจประโยชน์ของการตระหนักรู้ในตนเอง เพื่อหยุดคิดมาก คุณต้องเข้าใจประโยชน์หลักของการตระหนักรู้ในตนเอง การตระหนักรู้ในตนเองช่วยให้คุณเข้าใจอารมณ์ของตนเอง เมื่อคุณตระหนักรู้ในตนเองมากขึ้น คุณสามารถรับรู้อารมณ์ของคุณได้ง่ายขึ้น ทำให้คุณสามารถตอบสนองต่ออารมณ์เหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งนี้สามารถช่วยคุณจัดการอารมณ์ของคุณในช่วงเวลาที่เครียดหรือวิตกกังวล เช่นเดียวกับในสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่น เมื่อต้องรับมือกับความเศร้าโศกหรือการสูญเสีย การตระหนักรู้ในตนเองช่วยให้คุณระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณได้ การรู้จักตัวเองดีกว่านั้น ช่วยให้คุณรับรู้ถึงจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณ รวมถึงวิธีที่สิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณ ข้อมูลเชิงลึกนี้สามารถช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายได้ดีขึ้น ขณะที่ไล่ตามเป้าหมายและความฝันของคุณ การตระหนักรู้ในตนเองช่วยให้คุณระบุคุณค่าของตัวเองได้ คุณค่าของเราคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใคร การรู้ตัวเองมีบทบาทสำคัญในการกำหนดชีวิตของเรา เมื่อคุณตระหนักรู้ในตนเอง คุณสามารถรับรู้ถึงคุณค่าของตัวคุณ และใช้เป็นแนวทางในการสร้างการตัดสินใจที่สำคัญเพื่อตัวเองได้ การตระหนักรู้ในตนเองช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองได้ การมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับตัวคุณเอง ช่วยให้คุณมีเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น และรู้สึกมีพลังมากขึ้นในชีวิตประจำวันของคุณ การมีความสัมพันธ์ประเภทนี้ช่วยให้คุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากขึ้น และเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนาสุขภาพจิตของคุณเอง เพิ่มความตระหนักรู้ในตนเองของคุณ มีหลายวิธีที่คุณสามารถเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง ควบคุมความคิดและอารมณ์ได้ ตัวอย่างบางส่วนเช่น การจดบันทึก การจดบันทึกเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง การเขียนช่วยให้คุณสะท้อนความรู้สึกและความคิดของคุณออกมาอย่างมีแบบแผน ช่วยให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอารมณ์และพฤติกรรมของคุณ การจดบันทึกสามารถทำได้หลากหลาย ได้แก่การเขียนด้วยปากกาและกระดาษ การพิมพ์บนคอมพิวเตอร์ การบันทึกด้วยเสียงหรือใช้แอปบันทึกออนไลน์ การทำสมาธิ การทำสมาธิเป็นอีกวิธีที่ดีในการเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง ด้วยการทำสมาธิทำให้คุณจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ช่วยให้ความคิดปลอดโปร่ง และได้รับความรู้สึกสุขสงบภายในมากขึ้น การพูดคุยกับนักบำบัด การพูดคุยกับนักบำบัดเป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มความตระหนักรู้ในตนเอง และเข้าใจความคิดความรู้สึกของคุณ นักบำบัดได้รับการฝึกฝนเพื่อช่วยให้คุณเข้าใจอารมณ์และพฤติกรรมของคุณได้ดีขึ้น ในเวลาเดียวกัน นักบำบัดก็ช่วยคุณในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความสมดุลกับตัวเองมากขึ้นด้วย ต่อไปคือใช้เทคนิคเพื่อพัฒนาการรับรู้ตนเองของคุณ มีเทคนิคมากมายที่คุณสามารถใช้เพื่อปรับปรุงการตระหนักรู้ในตนเองของคุณ และบางเทคนิคที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ การตรวจสอบอารมณ์ ด้วยการติดตามอารมณ์ คุณจะติดตามอารมณ์ ความรู้สึกและความคิดด้วยการเขียนลงในกระดาษหรือสมุดบันทึก สิ่งนี้ช่วยให้คุณสังเกตเห็นว่าเมื่อใดและเพราะเหตุใดบ้างที่ทำให้อารมณ์ของคุณเปลี่ยนไป รวมทั้งได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรูปแบบความคิดของคุณ การทบทวนตัวเองเป็นประจำ ด้วยการทบทวนตัวเองเป็นประจำ คุณจะหยุดเป็นระยะระยะเพื่อทบทวนความคิดและความรู้สึกของคุณ สามารถทำได้ระหว่างการอาบน้ำเพื่อผ่อนคลาย ขณะเดินเล่นนอกบ้าน หรือในตอนท้ายของแต่ละวัน ขณะที่คุณจะเริ่มเขียนบันทึก บันทึกย้อนหลัง ด้วยการบันทึกย้อนหลัง คุณจะเขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต หรือประสบการณ์ที่จุดประกายอารมณ์หรือความรู้สึกบางอย่าง สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมองย้อนกลับไปที่สถานการณ์เดิมจากมุมมองใหม่ที่เป็นปัจจุบัน คุณจะเข้าใจข้อมูลเชิงลึกใหม่เกี่ยวกับตัวคุณ อารมณ์และรูปแบบความคิดของคุณ ต่อไปคือใช้กลยุทธ์ในการตระหนักรู้ตนเองที่มีประสิทธิภาพเพื่อกำจัดการคิดมาก คุณสามารถใช้กลยุทธ์การตระหนักรู้ในตนเองที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายวิธี เพื่อช่วยให้คุณหยุดคิดมาก และจัดการกับความคิดและอารมณ์ของคุณ ตัวอย่างบางส่วนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดได้แก่ หลีกเลี่ยงรูปแบบการคิดที่ไม่มีประโยชน์อะไร รูปแบบการคิดที่ไม่มีประโยชน์อะไรทำให้คุณคิดมากเกินไป และนำไปสู่อารมณ์เชิงลบ อย่างเช่น การคิดแบบไม่ขาวก็ดำไม่มีตรงกลาง จินตนาการในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอย่างเป็นทุกข์และกังวลไปล่วงหน้า การคิดแบบขยายประเด็นเล่นใหญ่เกินไปโดยไม่จำเป็น และการมองเรื่องดีๆเป็นเรื่องเล็กๆ จนคุณมองไม่เห็นคุณค่าเป็นต้น ใช้เทคนิคหยุดความคิด เมื่อความคิดของคุณหมุนวนจนควบคุมไม่ได้นำไปสู่การคิดมากทำให้คุณเครียดและวิตกกังวลมากเกินไป เทคนิคการหยุดความคิดช่วยให้คุณทำลายรูปแบบเชิงลบของการคิดมากเกินไปได้เป็นอย่างดี วางแผนการตระหนักรู้ในตนเอง แผนการตระหนักรู้ในตนเองก็คือรายการเป้าหมายและความฝันของคุณแบบเป็นลายลักษณ์อักษร พร้อมทั้งขั้นตอนที่คุณต้องทำเพื่อให้สิ่งนั้นสำเร็จ สิ่งนี้ช่วยให้คุณยึดถือเป้าหมายของคุณไว้เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกในใจคุณ ตลอดจนดูว่าการกระทำแต่ละอย่างของคุณส่งผลต่อชีวิตประจำวันของคุณอย่างไร การจดบันทึก การจดบันทึกเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการจัดการความคิดและอารมณ์ของคุณ รวมทั้งปรับปรุงความตระหนักรู้ในตนเองของคุณ ต่อไปคือมีความเห็นอกเห็นใจตนเอง ผู้คนจำนวนมากเอาแต่ตำหนิ เหยียดหยาม ย่ำยีตัวเองเมื่อพวกเขาทำผิดพลาด สิ่งนี้สามารถกระตุ้นให้เกิดการคิดมากได้ ซึ่งมันสามารถยกระดับความเครียดของคุณ อีกสาเหตุหนึ่งของการคิดมากก็คือการจมอยู่กับอดีต คุณไม่สามารถปล่อยวางได้ เพราะคุณกำลังจดจ่ออยู่กับความผิดพลาดที่คุณทำไว้ในอดีต ความเห็นอกเห็นใจหรือมีความกรุณาต่อตนเองนั้นสามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ เพื่อเริ่มต้นด้วยความเห็นอกเห็นใจตนเอง ให้จดบันทึกทุกความคิดเชิงลบที่ทำให้คุณคิดมาก จากนั้นคุณต้องยอมรับช่วงเวลาที่เกิดความคิดเชิงลบนี้ ความรู้สึกของคุณก็คือความจริง ใช้คำพูดที่ได้ผลสำหรับคุณ อย่างเช่น ฉันยอมรับว่าฉันเป็นใคร หรือฉันยอมรับว่าฉันเคยพลาด แต่ตอนนี้คือเวลาที่ฉันจะแก้ไขมัน เป็นต้น ในบทสุดท้ายเราจะพูดถึงแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่คุณต้องปฏิบัติเพื่อหยุดการคิดมาก บทที่ 9 วิธีฝึกฝนที่ดีที่สุดเพื่อหยุดการเป็นคนคิดมาก อย่าลืมปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุด 8 ข้อด้านล่าง เพื่อโอกาสที่ดีที่สุดแก่ตัวคุณเองในการหยุดเป็นคนคิดมาก 1. เข้าใจการคิดมาก เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าการคิดมากคืออะไร เพื่อที่คุณจะหยุดมันได้ การคิดมากคือการหมกมุ่นอยู่กับความคิด การตัดสินใจ หรือสถานการณ์ที่รบกวนจิตใจของคุณ ไม่ให้สามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง สาเหตุของการคิดมากมีหลากหลาย เช่น วิตกกังวล มีความภูมิใจในตนเองต่ำ และวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตมากเกินไป หากคุณคิดมากเป็นประจำ มันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตของคุณได้ การคิดมากจะปิดกั้นไม่ให้คุณตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และอาจนำไปสู่ความวิตกกังวลและความเครียด มีวิธีการที่คุณสามารถใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการคิดมากเกินไป อย่างเช่น การทำสมาธิและการจดบันทึก สิ่งสำคัญคือสามารถถอยห่างออกมาจากความคิดของคุณ พาตัวเองออกมาจากความคิดของตัวเอง และมองย้อนกลับเข้าไปในตัวเองแบบสายตาคนอื่นมองตัวเรา 2. ทำความเข้าใจว่าทำไมการคิดมากไม่ดีสำหรับคุณ หากคุณต้องการหยุดคิดมาก คุณจะต้องฝึกทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ รู้ว่าทำไมการคิดมากเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับคุณ สามารถให้แรงจูงใจในการหยุดทำสิ่งนี้ได้ การคิดมากสามารถเพิ่มฮอร์โมนความเครียด และทำให้เกิดความวิตกกังวล แม้แต่ภาวะซึมเศร้าได้ ความสามารถในการตัดสินใจของคุณก็จะลดลงเมื่อคุณคิดมาก ความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักอาจจะมีปัญหาเมื่อคุณคิดมากเกินไป และจะส่งผลต่อความสามารถในการจดจ่ออยู่กับงานหรือหน้าที่ของคุณ ทำงานไม่สำเร็จตามเป้าหมาย อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพทางร่างกายเช่น ความดันโลหิตสูง เมื่อคุณเป็นคนคิดมาก อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกผิดและความละอายใจได้เช่นกัน 3. รู้จักสัญญาณทั่วไปของการคิดมาก มีสัญญาณทั่วไปของการคิดมากที่คุณต้องระวัง ประสบการณ์ความคิดด้านลบมากมาย และการคิดถึงสถานการณ์ที่แย่กว่าอยู่เสมอ เป็นสัญญาณของการคิดมาก คิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เรื่อยๆ วิตกกังวลหรือกระวนกระวายอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา และความรู้สึกเหนื่อยล้าทางจิตใจ ก็เป็นสัญญาณทั่วไปของการคิดมากเช่นเดียวกัน 4. พัฒนาความคิดเชิงบวก วิธีจัดการกับความคิดมากอย่างได้ผล คือการฝึกความคิดเชิงบวก ทำได้โดยการทำความเข้าใจรูปแบบความคิดของคุณ จดจ่อกับช่วงเวลาปัจจุบัน ฝึกฝนการพูดกับตัวเองในเชิงบวก ท้าทายความคิดเชิงลบ ตั้งเป้าหมายและลงมือทำ แสดงออกถึงความกตัญญู และการให้ความสำคัญกับการดูแลตนเอง 5. ใช้การควบคุมความคิด การควบคุมความคิดจะช่วยให้คุณเลิกคิดมากได้ คุณต้องพัฒนาการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งถึงความคิดของคุณ และหาที่ว่างสำหรับการคิดเชิงบวก การรับรู้ว่าคุณมีทัศนคติที่ผิด จะช่วยให้คุณป้องกันการคิดมากเกินไป ใช้เวลาในการไตร่ตรองและฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจตนเอง เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ 6. ระบุและหลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นการคิดมาก ระวังตัวกระตุ้นความคิดเชิงลบทั่วไปที่สามารถทำให้เกิดความคิดมากได้อย่างเช่นความรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลมากขึ้น ไม่สามารถเข้าใจสิ่งต่างๆไม่สามารถมีสมาธิ และจิตใจของคุณโลดแล่นไปกับความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล เอาชนะตัวกระตุ้นเชิงลบโดยถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นและจดบันทึกเป็นประจำ 7. ใช้การทำสมาธิเจริญสติ การทำสมาธิเจริญสติเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการช่วยให้คุณเลิกคิดมาก ช่วยตัดวงจรการคิดมากและจดจ่ออยู่กับความสุขในปัจจุบันได้ คุณสามารถทำให้เกิดความคิดแจ่มชัดโดยการใช้การทำสมาธิเจริญสติ ใช้สมาธิและสติอันทรงพลังอย่างเช่นการทำสมาธิกำหนดลมหายใจเดินจงกรมและการทำสมาธิแบบกำหนดเฉพาะจุดในร่างกายเป็นต้น 8. ฝึกการรับรู้ตนเองของคุณ เมื่อคุณตระหนักการรู้ในตนเองมันจะช่วยให้คุณเลิกคิดมาก ด้วยการตระหนักรู้ในตนเองอย่างแท้จริงคุณสามารถบอกรูปแบบการคิดมากเกินไปและเรียนรู้วิธีการจัดการความคิดและความรู้สึกของคุณให้ดีขึ้น วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเพิ่มการตระหนักรู้ในตนเองของคุณอย่างเช่นการจดบันทึก การนั่งสมาธิและการพูดคุยกับนักบำบัด คุณสามารถใช้เทคนิคที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเพื่อปรับปรุงคุณภาพการรับรู้ตนเองของคุณ เทคนิคที่ได้ผลที่สุดบางอย่างอย่างเช่นการเฝ้าสังเกตอารมณ์การทบทวนตนเองอย่างสม่ำเสมอและการทบทวนย้อนหลังบันทึกประจำวันหลีกเลี่ยงรูปแบบการคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ การใช้เทคนิคหยุดความคิดและการสร้างแผนการตระหนักรู้ในตนเองล้วนเป็นกลยุทธ์การตระหนักรู้ในตนเองที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการหยุดคิดมาก บทส่งท้าย ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเพื่อหยุดการคิดมากถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเริ่มปฏิบัติอย่าเพียงแค่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วปล่อยให้มันเป็นแค่ไฟล์ดิจิทัลเล็กๆอยู่บนฮาร์ดไดรฟ์ของคุณนี่คือชีวิตของคุณดังนั้นจงทำตามขั้นตอนและนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ไปใช้ คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเมื่อพยายามหยุดภาวะคิดมากเกินไปของพวกเขา พวกเขาพยายามที่จะคิดให้ออกทั้งหมดด้วยตัวเองและเลิกเร็วทำเร็วมาก คุณรู้แน่ชัดแล้วว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไรและขั้นตอนที่คุณต้องใช้มีอะไรบ้าง การปฏิบัติตามคำแนะนำในหนังสือนี้จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดเป็นโอกาสที่จะหยุดการคิดมากของคุณ เราหวังว่าคุณจะสนุกกับการอ่านหนังสือเพราะคิดมากจึงสุขน้อยเล่มนี้และได้พบกับคำแนะนำที่ให้ข้อมูลและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ ตอนนี้เริ่มด้วยการทำความเข้าใจว่าคิดมากคืออะไรและทำไมมันถึงเลวร้ายสำหรับคุณ หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับการหยุดคิดมากของคุณ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับและถ้าหากว่าสนใจหนังสือเล่มนี้ในฉบับ PDF นะครับก็จะใส่รายละเอียดเอาไว้ด้านล่างของคำอธิบายคลิปนี้นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ